สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจด้วยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อหลายคนอาจจะมองข้ามไป หรืออาจจะรู้สึกผิดนิดๆทุกครั้งที่ทำนั่นก็คือการพักผ่อนค่ะ แต่ว่าไม่ใช่การพักผ่อนแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่เป็นการพักผ่อนที่มีคุณภาพเพื่อสมองของเรา กับแนวคิดสำคัญจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ ที่บอกว่าสมองต้องได้พัก เพื่อจะกลับมาคิดได้ลึกกว่าเดิมค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ฟัง หัวข้อวันนี้น่าสนใจมาก เนื้อหาหลักที่เราจะมาสำรวจกัน ก็มาจากบทความชื่อเดียวกันเลยครับ สมองต้องพักเพื่อคิดลึกกว่าเดิม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมเอ่อเติมแรงบันดาลใจให้สมอง สามสิบ วันนะครับ อยู่ในสัปดาห์ที่ สี่ ที่เน้นเรื่องสมองแห่งความสำเร็จ วันนี้เราจะคุยเนื้อหาของวันที่ ยี่สิบแปด กันครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะชวนกันมาเอ่อทบทวนมุมมองเรื่องการพักผ่อนกันใหม่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลนี้เขาบอกชัดเลยนะคะว่ามันไม่ใช่การเสียเวลาอย่างที่เราอาจเคยเชื่อกัน
ครับผม
แต่มันคือการลงทุนที่สำคัญมากๆเลยสำหรับสมอง เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น แล้วก็มีการพักผ่อนแบบไหนบ้างที่เราอาจไม่เคยรู้ แล้วจะเอาไปปรับใช้ยังไงให้คิดงานได้ดีขึ้นสร้างสรรค์ขึ้น หรือแม้กระทั่งป้องกันอาการหมดไฟ โดยอ้างอิงจากเนื้อหาที่ได้มานี่แหละค่ะ
อืม เริ่มจากการปรับมุมมองกันก่อนเลยไหมครับ เพราะดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย
เห็นด้วยเลยค่ะ เพราะเวลาเราได้ยินคำว่าพักผ่อนเนาะ ส่วนใหญ่มักจะคิดถึงการนอน หรือไม่ก็แอบรู้สึกผิดนิดๆอะค่ะว่ากำลังอู้หรือเปล่า พังที่งานยังไม่เสร็จ มุมมองแบบเนี้ยมันแบบมันฝังหัวเรามานานนะคะ รู้สึกเหมือนการหยุดพักคือการถอยหลังไปเลย
ใช่เลยครับ แล้วการคิดแบบนั้นแหละครับ ที่เนื้อหาที่เรากำลังดูกันอยู่ชี้ว่ามันบั่นทอนสมองเราเงียบๆในระยะยาว เขาไม่ได้มองว่าการพักผ่อนเป็นแค่ทางเลือก หรือเรื่องฟุ่มเฟือยเลยนะ แต่เป็นเหมือนการเติมน้ำมัน หรือการซ่อมบำรุงที่จำเป็นมากๆให้สมองเลยครับ ถ้าไม่ทำเนี่ยมันก็อาจจะยังวิ่งต่อไปได้ แต่ประสิทธิภาพก็จะลดลงเรื่อยๆ แล้วก็เสี่ยงต่อการพังในที่สุด อ่า เนื้อหาเน้นเลยว่าต้องมองให้เป็นการลงทุนที่จำเป็นครับ
ลงทุนที่จำเป็น อืม ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ งั้นคำถามคือทำไมมันถึงจำเป็นขนาดนั้นล่ะคะ นอกเหนือจากการแค่รู้สึกหายเหนื่อยแล้วเนี่ย การพักผ่อนมันไปทำอะไรกับสมองเรากันแน่ ถึงขั้นที่บอกว่าช่วยให้คิดได้ลึกกว่าเดิม
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกจริง ๆ นะครับ แต่มีกระบวนการทางชีววิทยาที่สำคัญเกิดขึ้นเยอะเลย ตอนเราพัก ตามเนื้อหาที่ให้มานะครับ อย่างแรกเลยที่ชัดเจนที่สุดคือ การฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์สมอง โดยเฉพาะตอนที่เราหลับลึกนะครับ สมองจะเหมือนเปิดระบบทำความสะอาดครั้งใหญ่เลยกำจัดของเสีย โปรตีนพิษต่างๆ ที่สะสมมาทั้งวันออกไป แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ถ้าเราไม่พัก กระบวนการนี้ก็ทำได้ไม่เต็มที่ ของเสียก็สะสมไปเรื่อยๆ ครับ
อ้อเหมือนที่เคยมีการพูดคุยกันในโปรแกรมนี้เกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับในวันก่อนๆเลยนะคะ ที่ว่าเหมือนเทศบาลมาเก็บขยะตอนกลางคืนแบบนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ เชื่อมโยงกันตรงๆ เลยครับ นอกจากทำความสะอาดแล้วเนี่ย การพักผ่อนยังสำคัญอย่างยิ่งต่อ การจัดระเบียบความทรงจำหรือที่เรียกว่า memory consolidation คือข้อมูลที่เราเรียนรู้ ประสบการณ์ที่เราเจอทั้งวันเนี่ย มันยังกระจัดกระจายอยู่ ตอนเราพักนี่แหละครับ สมองจะคัดแยก จัดระบบ แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้ให้กลายเป็นความทรงจำที่มั่นคงขึ้นทำให้เราจำและนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ได้ดีขึ้นในระยะยาวครับ
นึกออกเลยค่ะ บางทีอ่านหนังสือโต้รุ่งก่อนสอบ ตื่นมาก็เบลอๆจำอะไรแทบไม่ได้เลย เทียบกับอ่านแล้วได้นอนพักเต็มที่มันต่างกันจริง ๆ นะคะ
มีส่วนอย่างมากครับ แล้วก็มีอีกกลไกที่น่าทึ่งมาก ๆ ที่เนื้อหาพูดถึง คือบทบาทของสิ่งที่เรียกว่า Default Mode Network หรือ ดี เอ็ม เอ็น ครับ
เดี๋ยวนะคะ Default Mode Network เอ่อ ชื่อฟังดูซับซ้อนจังเลยค่ะ มันคือส่วนไหนของสมองล่ะคะ แล้วทำงานยังไงให้เราปิ๊งไอเดียตอนเผลอๆได้ล่ะคะ
อ่า มันเป็นเหมือนระบบปฏิบัติการเบื้องหลังของสมองครับ ไม่ใช่ส่วนที่ควบคุมการจดจ่อโดยตรงนะ แต่เป็นเครือข่ายที่ทำงานตอนเราปล่อยสมองล่องลอย ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่อะไรเป็นพิเศษ อย่างเช่นตอนเดินเล่น อาบน้ำ หรือนั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง สิ่งที่น่าทึ่งตามเนื้อหานี้คือ ช่วงนี้แหละครับ ที่สมองมันจะเอาข้อมูลเก่าๆ ความทรงจำไอเดียที่ไม่น่าเกี่ยวกันเลยนะ เอามาปะติดปะต่อกันเงียบๆ จนเกิดเป็นทางออกใหม่ๆ หรือความเข้าใจใหม่ๆ ขึ้นมา หรือที่เราเรียกว่า Eureka Moment นั่นเองครับ
สมองเบื้องหลังแบบนี้นี่เอง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แสดงว่าการที่เราพยายามเค้นสมองคิดคิดคิดอย่างเดียว อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดเสมอไปนะคะ
ถูกต้องครับ บางทีการหยุดคิดอย่างตั้งใจเนี่ย กลับเป็นการเปิดประตูให้ ดี เอ็ม เอ็น ทำงาน แล้วยังมีเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของสมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex พี เอฟ ซี อีกนะครับ ส่วนนี้เปรียบเสมือน ซี อี โอ ของสมองเลยทำหน้าที่คิดวิเคราะห์ วางแผน ตัดสินใจ ควบคุมอารมณ์และพฤติกรรม การพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้ พี เอฟ ซี ทำงานได้อย่างเฉียบคมขึ้น ลดความผิดพลาดที่เกิดจากความเหนื่อยล้าหรืออารมณ์ชั่ววูบได้ครับ
โห แสดงว่าพักผ่อนดีนี่ส่งผลต่อการตัดสินใจสำคัญสำคัญในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ และยังไม่หมดนะครับ การพักผ่อนยังช่วยเรื่องการปรับสมดุลอารมณ์ และลดความเครียดโดยตรงเลย คือมันช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด แล้วก็กระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาทที่ทำให้รู้สึกดี เช่น เซโรโทนินทำให้เราอารมณ์มั่นคงขึ้น จัดการความท้าทายได้ดีขึ้น และสุดท้ายครับ การพักผ่อนที่เพียงพอก็คือการเติมพลังและแรงจูงใจ สมองที่สดชื่นก็ย่อมมีกำลังใจอยากจะทำสิ่งต่างๆ มากกว่าสมองที่อ่อนล้าจริงไหมครับ
โห ฟังดูแล้วการพักผ่อนนี้มันแทรกซึมไปในทุกมิติของการทำงานของสมองเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องง่วงไม่ง่วงแล้วจริง ๆ งั้นคำถามต่อมาคือ ถ้าการพักผ่อนมันสำคัญและมีประโยชน์ขนาดนี้ แล้วไอ้คำว่าพักผ่อนที่ว่าเนี่ย ตามเนื้อหาที่ได้มา มันหมายถึงอะไรได้บ้างคะ นอกเหนือจากนอนหลับ
คำถามสำคัญเลยครับ เพราะแหล่งข้อมูลนี้ชี้ชัดว่า การพักผ่อนไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว และการเข้าใจความหลากหลายนี้สำคัญมากในการเลือกวิธีพักให้ตรงกับความเหนื่อยที่เราเป็นอยู่ เขาจำแนกการพักผ่อนที่จำเป็นออกมาเป็น หก ประเภทหลักๆ เลยครับ ลองดูนะครับว่าเราขาดการพักผ่อนประเภทไหนไปบ้าง หนึ่ง. คือทางกาย physical rest อันนี้ชัดเจนสุด คือการนอนหลับให้มีคุณภาพ แล้วก็รวมถึงการงีบหลับสั้นๆ power nap ระหว่างวันด้วย
ค่ะ อันนี้คุ้นเคยกันดี
สอง คือทางใจ mental rest หมายถึงการพักสมองจากความคิดที่วุ่นวาย อาจจะเป็นการทำสมาธิ การฝึกหายใจ หรือแค่การหาช่วงเวลาสั้นๆ อยู่กับความเงียบจริง ๆ ไม่คิดอะไรเลย
อืม พักใจนี่เอง
สาม. ครับ ทางสังคม social rest อันนี้จะขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพนิดหนึ่ง ถ้าเป็นคนชอบเก็บตัว introvert อาจหมายถึงการได้ใช้เวลาอยู่คนเดียวอย่างสงบ เพื่อชาร์จพลัง แต่ถ้าเป็นคนชอบเข้าสังคม extrovert การได้พบปะพูดคุยกับเพื่อน หรือครอบครัวที่ทำให้รู้สึกดี ก็ถือเป็นการพักผ่อนทางสังคมได้เหมือนกัน
อ๋อ ต่างกันไปเนาะ
ใช่ครับ สี่. คือทางอารมณ์ emotional rest คือการอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก และแสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสม ไม่เก็บกด รวมถึงการฝึกใจให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ปลดปล่อยความรู้สึกด้านลบออกไป
การจัดการอารมณ์นี่เอง
ครับผม ห้า. ทางความคิด creative rest หรือบางทีก็เรียกว่าการพักผ่อนทางปัญญา คือการหยุดคิดเรื่องงานหรือเรื่องที่ต้องใช้สมองหนักๆ แล้วหันไปทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย หรือกิจกรรมที่จุดประกายความงาม แรงบันดาลใจ เช่น เดินเล่นในธรรมชาติ ฟังเพลง เสพงานศิลปะ
หยุดคิดเรื่องยากๆบ้าง
และสุดท้ายครับ หก. ทางประสาทสัมผัส sensory rest ในยุคที่เราถูกกระหน่ำด้วยข้อมูล แสง สี เสียงจากหน้าจอต่างๆ ตลอดเวลาเนี่ย การพักผ่อนทางนี้ คือการลดการกระตุ้นเหล่านี้ลง เช่น ปิดแจ้งเตือน ปิดหน้าจอ หาที่เงียบๆ ลดแสงจ้า เพื่อให้ระบบประสาทได้พักบ้างครับ
โอ้โห ละเอียดมากเลยค่ะ ไม่เคยนึกเลยว่าการพักผ่อนจะมีมิติเยอะขนาดนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยว่าทำไมบางทีนอนเยอะแล้วยังรู้สึกเหนื่อยๆอยู่ อาจจะเพราะเราขาดการพักผ่อนในมิติอื่น ๆ นี่เอง การเข้าใจประเภทพวกนี้มันช่วยเราในทางปฏิบัติยังไงบ้างคะ
ช่วยได้มากเลยครับ เพราะมันทำให้เราเหมือนกับวินิจฉัยตัวเองได้ตรงจุดมากขึ้น แทนที่เรารู้สึกแค่ว่าเหนื่อย แล้วก็ไปนอนอย่างเดียว เราอาจจะลองถามตัวเองว่า เอ๊ะ เราเหนื่อยแบบไหน เช่น ถ้าเหนื่อยล้าจากการประชุมติดๆกันหลายชั่วโมง อาจจะต้องการพักทางใจ ด้วยการนั่งเงียบๆสักพัก หรือถ้าเหนื่อยตาพร่าจากการจ้องคอมทั้งวัน อาจจะต้องการพักทางประสาทสัมผัสมากกว่า การเลือกยาให้ถูกกับอาการ จะทำให้การพักผ่อนนั้น มีประสิทธิภาพฟื้นฟูสมองได้ตรงจุดจริง ๆ ครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนเลือกยาให้ถูกโรคนั่นเอง ทีนี้ความท้าทายใหญ่เลยนะคะ คือในชีวิตจริงที่ตารางแน่นเอียดงานก็ด่วนเรื่องก็เยอะ จะหาเวลามาลงทุนกับการพักผ่อนตามประเภทต่างๆ แบบนี้ได้ยังไงคะ หลายคนน่าจะรู้สึกว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลย
นี่คือจุดที่ต้องเปลี่ยนความคิดครั้งใหญ่อีกครั้งเลยครับ เนื้อหาที่เรามีอยู่เสนอแนวทางที่น่าสนใจมาก คือต้องมองว่าการจัดสรรเวลาพักผ่อนเป็นงานที่ต้องทำเหมือนกับการเข้าประชุมหรือการตอบอีเมลสำคัญเลย ไม่ใช่สิ่งที่ถ้ามีเวลาเหลือค่อยทำแต่ต้องจงใจสร้างเวลาให้มันเกิดขึ้นครับ
หมายถึงต้องบล็อกเวลาในปฏิทินไว้เลยเหรอคะ ว่าเวลาพักผ่อนแบบนี้เลย
ใช่ครับทำนองนั้นเลย อาจจะไม่ต้องยาวก็ได้นะครับ แหล่งข้อมูลแนะนำว่าแค่ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ที่ตั้งใจจริง ๆ ก็สร้างความแตกต่างได้แล้ว ตัวอย่างที่เขาให้มาก็ทำได้จริงนะครับ เช่นเอ่อพักกลางวันลองงีบสัก สิบห้า นาที
อืม power nap เนาะ
ใช่ครับ หรือหลังเลิกงานก่อนจะทำอย่างอื่น ลองนั่งสมาธิเงียบๆสัก สิบ นาที หาเวลาเดินเล่นสั้นๆ สัก ยี่สิบ นาที โดยตั้งใจว่าจะไม่คิดเรื่องงานเลย ชื่นชมรอบข้างแทน หรือก่อนนอน สามสิบ นาที วางมือถือแล้วหยิบหนังสือมาอ่าน หรือแค่หลับตาฟังเพลงเบา
ฟังดูเหมือนเป็นไปได้นะคะ แค่ช่วงสั้นๆ แต่ต้องตั้งใจทำจริง
หัวใจสำคัญคือคำว่าตั้งใจนี่แหละครับ และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ระหว่างช่วงเวลาพักผ่อนที่จัดสรรไว้นั้น ต้องฝึกปล่อยวาง ความคิดเรื่องงาน หรือความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำงาน ให้สมองได้พักอย่างแท้จริง ซึ่งเรื่องนี้ก็มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากในเนื้อหาที่เราดูอยู่ด้วยนะครับ
ๆ อ่า มีเรื่องเล่าด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้
มีครับ เป็นเรื่องของคุณพฤกษ์ซึ่งในเนื้อหาบอกว่าเป็นนักเขียน
น่าสนใจค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ เรื่องราวเป็นยังไง
เรื่องก็มีอยู่ว่าคุณพฤกษ์เนี่ยกำลังเจอกับสถานการณ์ที่นักเขียนหลายคนน่าจะคุ้นเคยดี คือสมองตัน คิดงานไม่ออก เขียนต่อไม่ได้เลย เขานั่งจมอยู่หน้าคอมมาหลายชั่วโมง พยายามเค้นไอเดียสำหรับบทความที่ใกล้ถึง deadline แต่ยิ่งเค้นก็ยิ่งตื้อ จนรู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้แล้วก็เริ่มคิดว่าคงทำไม่ทันแน่เลยครับ ซึ่งบังเอิญว่าสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นหลังจากที่คุณพฤกษ์ได้เรียนรู้แนวคิดจากวันที่ ยี่สิบแปด ของโปรแกรมนี้พอดีเลย คือสมองต้องได้พักเพื่อจะกลับมาคิดได้ลึกกว่าเดิม เขาก็นึกถึงคำนี้ขึ้นมา แล้วมองดูอาการสมองตื้อของตัวเอง ก็เลยตระหนักว่า เออ การฝืนนั่งต่อไปอาจจะไม่ใช่คำตอบแล้วล่ะ
แล้วเขาตัดสินใจทำอะไรคะ แทนที่จะฝืนต่อ
เขาตัดสินใจหยุดครับ แต่เป็นการหยุดพักที่ดูเหมือนง่ายมากเลยนะ คือลุกไปอาบน้ำ เปิดฝักบัวอุ่นๆ ยืนให้น้ำไหลผ่านตัวสบายๆ โดยตั้งใจว่าจะไม่คิดเรื่องงานเขียนเลยในตอนนั้น แค่รับรู้ความรู้สึกของน้ำอุ่นๆ กับลมหายใจตัวเอง
การอาบน้ำนี่เอง เป็นทั้งการพักผ่อนทางความคิดและทางประสาทสัมผัสเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ และสิ่งที่น่าสนใจคือ ขณะที่เขากำลังยืนอาบน้ำปล่อยใจสบายๆ ไม่ได้พยายามคิดอะไรเลยนั้น ปิ๊ง จู่ๆไอเดียสำหรับบทความที่ติดขัดอยู่ก็แวบเข้ามาในหัวเฉยเลย เป็นมุมมองใหม่ที่สดใหม่ และเขาไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยตอนที่นั่งเครียดอยู่หน้าคอม
โอ้ นี่คือ Default Mode Network หรือ ดี เอ็ม เอ็น ที่เราคุยกันไปตอนต้น ทำงานเต็มๆเลยใช่ไหมคะ พอเขาหยุดจดจ่อ เครือข่ายเบื้องหลังนี่ก็เริ่มทำงานเชื่อมโยงไอเดียให้เองเลย
แม่นยำเลยครับ พอสมองส่วนหน้า พี เอฟ ซี ได้พักจากการเค้นคิด ดี เอ็ม เอ็น ก็มีพื้นที่ทำงานได้อย่างอิสระ เชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ จนเกิดเป็นทางออกขึ้นมา หลังจากอาบน้ำเสร็จ คุณพฤกษ์ก็รีบกลับไปที่โต๊ะทำงานด้วยความรู้สึกที่ต่างไปจากเดิมเลยครับ เขารู้สึกมีพลัง สมองปลอดโปร่ง มีแรงบันดาลใจ แล้วก็สามารถเขียนบทความที่เคยติดขัดนั้นต่อได้อย่างไหลลื่น รวดเร็ว และผลงานที่ออกมาก็ดีกว่าที่คิดไว้แต่แรกด้วยซ้ำครับ
เป็นเรื่องที่ทรงพลังมากเลยนะคะ แสดงให้เห็นว่าบางทีคำตอบที่เราตามหา มันอาจจะมาตอนที่เราหยุดตามหามันก็ได้
ใช่ครับ และบทเรียนสำคัญที่คุณพฤกษ์ได้จากประสบการณ์นี้ ตามที่เนื้อหาเล่าไว้นะครับ คือมุมมองของเขาต่อการพักผ่อนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย เขาไม่มองว่ามันเป็นการเสียเวลา หรือการหนีปัญหาอีกต่อไป แต่เห็นว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นของกระบวนการสร้างสรรค์ และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มจงใจจัดสรรเวลาพักผ่อนสั้นๆ แทรกระหว่างวันทำงานเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการลุกไปเดินเล่น การฟังเพลงโปรด หรือแค่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างเงียบๆสักครู่
การเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคุณพฤกษ์นี่สำคัญมากเลยนะคะทำให้เห็นว่าการพักเบรกสั้นๆ อย่างตั้งใจ มันสร้างความแตกต่างได้จริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึก แต่ส่งผลต่อประสิทธิภาพและผลลัพธ์ของงานด้วย
ครับผม และเพื่อช่วยให้เราเห็นคุณค่าของการพักผ่อนชัดเจนขึ้นไปอีกเนี่ย แหล่งข้อมูลยังมีคำแนะนำเพิ่มเติมอีกอย่าง คือการลองจดบันทึกหลังการพักผ่อนครับ
จดบันทึก หมายถึงจดอะไรบ้างคะ
ลองบันทึกสั้นๆดูครับว่า วันนี้เราเลือกพักผ่อนแบบไหน เช่น นั่งสมาธิ สิบ นาที เดินเล่น ยี่สิบ นาที หรืองีบ สิบห้า นาที แล้วทำไปแล้วรู้สึกอย่างไร แล้วลองสังเกตผลลัพธ์ที่ตามมาดูครับ มีสมาธิดีขึ้นไหมคิดอะไรได้ลึกซึ้งขึ้นหรือเปล่า มีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาไหม การจดบันทึกแบบนี้เหมือนเป็นการทดลองกับตัวเองเล็ก ๆ นะครับ และช่วยตอกย้ำให้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของการลงทุนเวลาไปกับการพักผ่อนทำให้เราอยากทำมันต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ ครับ
เป็นเทคนิคที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ช่วยให้เราตระหนักถึงประโยชน์ของการพักผ่อนได้ชัดเจนขึ้นจริง ๆ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นหัวใจสำคัญจากเนื้อหาที่เราได้รับมาเกี่ยวกับพลังของการพักผ่อนเพื่อสมองนะครับ
ค่ะ งั้นเรามาสรุปสิ่งสำคัญที่ได้จากการพูดคุยในวันนี้กันอีกครั้งนะคะ แก่นหลักที่ชัดเจนมากๆเลยคือ การพักผ่อนอย่างมีคุณภาพและถูกประเภทเนี่ย ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยหรือการเสียเวลาแต่เป็นหัวใจสำคัญของการดูแลสมองให้ทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพทำให้เราคิดได้ลึกซึ้งขึ้น สร้างสรรค์มากขึ้น แล้วก็มีพลังงานมากขึ้น สมกับแนวคิดที่ว่าสมองต้องได้พัก เพื่อจะกลับมาคิดได้ลึกกว่าเดิมจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดเจนจากการพักผ่อนที่เหมาะสมตามที่เนื้อหาชี้ให้เห็น ก็มีตั้งแต่การฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์สมอง เพิ่มความสามารถในการเรียนรู้จดจำคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา ไปจนถึงการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ ลดความเครียด ป้องกันภาวะหมดไฟ และเป็นบ่อกเกิดของแรงบันดาลใจใหม่ๆ อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างของคุณพฤกษ์เลยครับ
ดังนั้นการเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เริ่มจัดสรรเวลาให้กับการพักผ่อนอย่างตั้งใจ แม้จะเป็นช่วงสั้นๆ แล้วก็พยายามเลือกประเภทการพักผ่อนให้เหมาะกับความต้องการของสมองณเวลานั้น จึงการเป็นการลงทุนที่สำคัญและคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับทุกคนที่ต้องการใช้ศักยภาพสมองอย่างเต็มที่ค่ะ
ถูกต้องครับ การสร้างนิสัยการพักผ่อนที่ดี และหลากหลายเนี่ย เป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับสมองทำให้พร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และอาจนำไปสู่ความสำเร็จในรูปแบบที่เราต้องการได้ในที่สุดครับ
และสำหรับผู้ที่กำลังฟังการพูดคุยนี้อยู่ ลองนำแนวคิดนี้ไปสำรวจตัวเองดูนะคะ ว่าตอนนี้นอกเหนือจากการนอนหลับแล้วเนี่ย การพักผ่อนรูปแบบไหนกันแน่ ที่สมองของเรากำลังเรียกร้องหามากที่สุด เป็นการพักทางใจ ทางความคิด ทางสังคม หรือทางประสาทสัมผัส แล้วเราจะสามารถจัดสรรเวลาให้กับการพักผ่อนรูปแบบนั้น แม้จะเพียงเล็กน้อย แค่วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ได้อย่างไรบ้าง ลองเริ่มทำดูนะคะ และสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นกับความคิด ความรู้สึก และพลังงานของตัวเองดูค่ะ
เป็นคำถามชวนขบคิดและลงมือทำที่ดีมากครับ ซึ่งการดูแลสมองผ่านการพักผ่อนนี้ ก็ถือเป็นส่วนสำคัญในการเดินทางของโปรแกรมเติมแรงบันดาลใจให้สมอง สามสิบ วัน ที่ใกล้จะถึงบทสรุปแล้วเช่นกัน เป็นการเตรียมความพร้อมสู่ความสำเร็จในมิติอื่น ๆ ต่อไปครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการเจาะลึกที่เข้มข้น และให้แง่คิดนำไปปรับใช้ได้จริงมากเลยค่ะ
ยินดีเสมอครับ